สวัสดีคร
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ับ
พวกเราสามบอ
สามบอนะครับ กับสามบอเติมพลังแค่ไหนไม่มีหมดนะครับ ส่งไปให้กับน้องหมานะครับ โดยหนึ่งครับเบสทิตินันนะครับ
ครับบอโบ๊ทครับ
ครับ
บออะไร
บอใบไม้
บอใบไม้
บอไบค์นะครับซึ่งพวกเรา
บอใบบอใบ
สาม คนครับ ร่วมกับ เอ็ม ซี Radio เก้าสิบห้าจุดสองห้า เอฟ เอ็ม นะครับ จะมาร่วมกันเล่นดนตรีเพราะๆนะฮะให้พี่ๆฟังเปิดหมวกนั่นเองนะครับ
ครับ ครับผมแล้วก็พวกเราทั้งหมดนะฮะจะทำการเปิดหมวกกันในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้นะครับผม
ครับ
ครับ
ที่ตลาดนัดรถไฟมหาชัย In Trend Cowboy Vintage นะครับผมจังหวัดสมุทรสาครนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปครับผม
วันเสาร์ใช่ไหม
ใช่ครับผมไปกันเยอะๆนะ
แล้วก็รายได้ทั้งหมดนะครับ เราจะมอบให้กับเกาะสุนัขนะฮะที่พุทธมณฑลนะครับ โดยไม่หักค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นเลยนะครับ
ต้องครับทุกบาททุกสตางค์นี่เข้ามูลนิธิแน่นอน
ตรงๆเลยฮะครับ
แน่นอนครับ
ไปกันเยอะๆนะครับ
ผมก็
ไปร่วมสนุกกันฟังดนตรีกันแล้วก็ร่วมบริจาคเยอะๆด้วยกับพวกเราสามบอนะครับโบ๊ท
ใช่ครับ เบส
ไรครับ
<laughs> บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ